ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel GAME BOYBAND กับผมนะครับArm BoyBand ซึ่งวันนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม Pokémon Black เวอร์ชันใน part ที่ ห้า นะจ๊ะ ซึ่งใน part ที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ตบหัวหน้ายิมไปนะครับผม แล้วก็ไอ้แก๊งพลาสมาก็มาป่วนในการขโมยหัวฟอสซิลไป ซึ่งโปเกมอนของผมก็จะมี นี่โปเกมอนตัวใหม่ของผมครับผมฟ็อกนั่นเองตัวที่ผมบ่นว่าอยากได้ใน part ที่แล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ทุกตัวก็เวลยี่สิบ ยี่สิบสี่จวนจะยี่สิบห้าทุกตัวแล้วนะครับผม ก็ซึ่งไอ้ฟ็อกเนี่ยก็จะเป็นธาตุน้ำซึ่งมีธาตุ Bubble Beam อ้าวชิบหายกดผิดเอาไหม ซึ่งไอ้ฟ็อกเนี่ยก็จะมี Bubble Beam ท่าตะโกน Mark Shot แล้วก็ Aqua Ring นะครับผม ส่วนแม็กซ์ของเราก็จะมี Flame Charge Arm Thrust Ember แล้วก็ Roll Out นั่นเองนะครับผม ส่วนเจ้าลิงของเราก็จะมี Seed Bomb Bite Vine Whip แล้วก็ Leech Seed นะครับผม แล้วก็อเล็กซ์ของเราก็จะมี Shock Wave Flame Charge Quick Attack แล้วก็ Thunder Wave นั่นเองนะครับผม โอเค ก็ไอ้เจ้าแก๊งพลาสมาเนี่ย มันก็ขโมยฟอสซิลไปใช่ปะหัวฟอสซิลไปเราก็ต้องไปช่วยเอาคืนนั่นเอง มาไปเอาหัวฟอสซิลคืนกันเถอะ ตึนตืดตึนตึนตืดตึนตืดนี่ตรงนี้เลย อ้าว สวัสดีคุณอาร์ตี้ เดี๋ยวนะ นายเห็นอะไรไหม มันมีสองทาง ฉันจะไปทางเหนือ นายไปทางนั้นแล้วกัน โอเคนะ โอเค โอเคครับ โอเค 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 อย่าบ่นมาก ผมจะไปช่วยละ ซึ่งเราก็ต้องไปทางนี้ อื้อแล้วก็เจอเทรนเนอร์ข้างทางที่ไม่ใช่แก๊งพลาสมา กูคือคือกูจะไปเอากะโหลกคืนแล้วพวกมึงมาท้ากูสู้ทำมะเขือดองอะไรเราอุ้ยหนอนหนอนใบไม้สองตัว เจอกับโอเค พอไหว ถ้าใช้ท่าตะโกนนี่ ถ้าใช้ท่าตะโกน โอเค ตะโกน แล้วก็ Flame Charge ใส่ไอ้นี่ โอเค บับเป็นธาตุพืชกับแมลงก็โดนธาตุไฟคูณคูณสี่ไปดิ ชนะรัวๆโอเค อุ๊ย เวลสิบเวลยี่สิบห้า เวลยี่สิบห้าแล้ว เวลยี่สิบห้าเหมือนกัน โอเค ตะโกน อุ๊ย ไม่ตาย อุ๊ย Razor Leaf อุ๊ย เจ็บ เจ็บหนัก เจ็บหนัก Flame Charge จึกจึกจึกบัมพอเวลยี่สิบห้าแล้วครับผม สิ่งที่ผมต้องการก็จะมานั่นเองนะครับผม นั่นก็คือ นั่นก็คือ ฟ็อกจะวิวัฒนาการนั่นเอง ตึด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  ตึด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 อ่ะ วิวัฒนาการออกมาลูกพ่อ จากลูกออสกลายเป็นคังคก แง่โคตรเท่ โอเคฟ็อกได้พัฒนาแล้วนั่นเอง ไหนขอดูค่าสตรงค่า stat หน่อยดิ โอเค อืมโอเคโอเคใช้ได้เลยนะ โอเค โอเค มาต่อไปก็เก็บเวลน้องลิง จึ๊บโอเค มาไอ้แกงพลาสมา กูมาตบพวกมึงแล้ว อืมเป็นแค่ลูกกระจอกอะ อย่ามาทำตัวแบบแข็งแกร่งเพราะโดนอุ๊ย Intimidate ลดพลังโจมตีแต่ไม่เป็นไร Seed Bomb ทีเดียวก็ตายแล้ว บัม เออกระจอก อุ๊ยได้ท่าใหม่เว้ยท่าอะไรเอ่ยไม่เอาท่านี้กระจอก ไม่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 จำไม่จำ โอเคทิ้งไปเลย โอเค อุ๊ยอุ๊ยพอแล้วพอแล้ว พอแล้วโอเคไม่ต้องคุยกับมันเยอะครับผม เพราะว่ายังไงแก๊งเนี่ยโดนผมตบคนเดียวก็จอดหมดแหละมา ตึ๊ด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 มาอีกแก๊งพลาสมา มาสู้กัน บอกมานะว่าฟอสซิลที่ขโมยไปมันอยู่ไหน ไม่บอกเดี๋ยวเจ็บตัวเอานะ Shock Wave บัม วิเกือบตาย เธอว่าแข็งแกร่งนะโดน Shock Wave ทีเดียวไม่ตายเนี่ยควิดแฮก ตาย ตึงดึงดึง โอเคได้ท่า Spark มาครับผม ก็เป็นท่าใหม่ของเจ้านี่นี่เอง อุ้ยแรงกว่า Shock Wave ใช่ไหม โอเคแทน Shock Wave ไปเลยละกัน โอเค ไม่ต้องมาขอโทษไม่ต้องมาทรง sorry โอเคตรงนี้มีของให้เก็บสุดยอด ได้ Big Root มารากใหญ่ แปลตามตัวเลยนะเนี่ยรากใหญ่ทำอะไรได้ก็ไม่รู้เหมือนกันอุ๊ย มา เทรนเนอร์ข้างทางที่อยู่ในป่างั้นเหรอโอ้โหแม่งถือเชือกมาด้วย ไปเลยอเล็กซ์อเล็กใช้ท่าใหม่ Spark จืด บัม สวยงามแต่ไม่ตาย Take Down หูครึ่งหลอด เก่งเหมือนกันนะเว้ยหมาตัวเนี้ย เก่งกว่าไอ้พวกข้างทางอย่างแกงพลาสมาแล้วนะ โอเคโอเค วิได้เบอร์รี่ขอบคุณมาก ถือว่าสู้แล้วก็ได้ของตรงนี้มีของไหมมี เดี๋ยวเจอโปเกมอนป่าวินี่ไงหนอนใบไม้ หนอนใบไม้น่าใช้เหมือนกันนะเว้ยแต่ผมไม่ใช้อะเพราะผมมีธาตุพืชอยู่แล้ว นั่นก็คือน้องลิงเรานั่นเองเราจะไม่ใช้ธาตุพืชอีก โอเค ได้ Super Potion มา ใช้เลยกันเพราะว่าตอนนี้น้องอเล็กซ์เราก็ดูทรงว่าจะตายห่า โอเค โอเคตรงนี้ตรงนี้มีที่ไปครับผม งั้นเราก็ลองไปหน่อยแล้วกันว่ามันเป็นมันคือที่ไหนอะไรยังไง แล้วก็เจอน้องหนอน ตาย โอเคสวัสดีเรารู้นายอยากสู้มาสู้กัน โอเค ก็ไม่เข้าใจนะกูมาตบแก๊งพลาสมาแล้วทำไมต้องมาเจอพวกมึงก่อนเนี่ย เอ Flame Charge ฟับฟับฟับสวยอเล็กสวยมากจ้ะ โอ้วิ poison อู้ poison point ability ของมันครับผมก็คือถ้าเราแตะตัวมันเราจะติดจะติดพิษนั่นเองจะมีโอกาสติดพิษ ต้องพูดอย่างนั้นเลยวะ สวยแล้วสวยแล้ว Spark บับ โอเคสวยงาม อืมตอนนี้น้องอเล็กเราก็ติดพิษอยู่นั่นเอง ก็ชิบหายไวายวอด ก็ต้องนี่ antidote จาก part ที่แล้วนั่นเอง ที่เก็บได้ตรงป่านั่นนะนะ โอเค อุ๊ยเจอน้องปุ้ยฝ้าย สวัสดีน้องปุ้ยฝ้าย Flame Charge ไปอเล็กซ์ บับ โอเค ถือว่าสวยงามหลามแท้แลจะตึงมันมันคือที่ไหนอะตรงเนี้ย โอเคขอเก็บของก่อนแล้วกันได้ antidote จุดๆอุ้ย แหมมีรับลมคมใน ถือว่าซ่อนกับพุ่มไม้เนียนนั่นหล่อนเนี่ย โอ้โหใช้ตัวอะไร ใช้ลิงพืช ใช้ตัวเดียวกับเราก็สวยสิ Flame Charge ตาบตายห้า ตายห้าค่ะ โอเค ได้มาพันแปดสิบถือว่าร่ำรวยเงินทองแล้วก็ได้เบอร์รี่มาเพิ่ม โอเค ตกลงกูมาตบแก๊งพลาสมาไม่ใช่วะไม่เจอสักตัว โอเค นี่กูมาถูกทางได้ไงวะเนี่ย นึกว่าที่ผมมาเนี่ยผมกะจะมาสำรวจนะเว้ยแต่แม่งเสือกถูกทางซะงั้น ก็ไม่เป็นไรถือว่าดีงาม น้องปุยฝ้าย ถึงจะเป็นโปเกมอนที่น่ารักแต่เราก็ไม่ปราณรี อุ๊ยนี่ไง น้องหนอนพิษ น้องหนอนพิษ หาจับได้ที่นี่นั่นเอง โอเคตายห่าไป Poison Poison Point อีกแล้ววะ ไอ้เหี้ยติดตลอดติดตลอด ไปอาร์ทิโดส ยารักษาพิษ โอเค ปะแล้วก็ขึ้นตรงนี้ มาอีกแกงพลาสมากูมาตบพวกมึงแล้ว เตรียมใจรับไว้สักเถิด เตรียมเตรียมใจรับมือเออ ใช้น้องหนูเหี้ยนั่นเองอเล็กกินนิ่มบอกเลย ตาไวครับผมทำให้ตีมันไม่โดนนั่นเอง ตาไวรอบที่สองครับผม ทำให้การ battle นี้มันยาวนานขึ้นทำไม ใช้ท่าบริน ปับ ตายหาไปซะมึงอะ ไม่ได้ทันทำอะไรน้องอาเล็กกูเลย กราจอก กราจอกแล้วก็ลงตรงนี้แล้วก็ไปตรงนี้ แล้วก็แล้วก็เจอบอลครับผม น้องหนอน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 ใบไม้อีกแล้วอเล็กซ์เอามันให้ตาย อย่าให้มันเจอเฮาแฮม ป่านี้ป่านี้แม่งโปเกมอนเยอะน่ารำคาญชิบหายเลยครับผม โอเค ได้ Paralyze Heal นั่นเอง ก็อุ๊ย แม่แนบเนียนอีกแล้ว ก็เป็นยาฮิลสถานะเอิ่มอาการชานั่นเองนะครับผม ใช้น้องลิงไฟ งั้นก็ต้องเจอสปาร์ค บับ ไตห่าอุ๊ยติดชาแล้วไงมึงอุ๊ยติดชาทำให้ตีไม่ได้ได้ด้วย ติดชามันจะทำให้ speed ช้าลงแล้วก็ตีไม่ได้นั่นเองครับผม คือจะมีโอกาสตีไม่ติดนั่นเองก็แต่กี้มันก็ตีไม่ติดก็สวยงามหลามแท้เลยจะตึงไปนะ แล้วก็ได้พีช อะไรพีชะเบอร์รี่ป่ะ ก็ได้เบอร์รี่รัวๆเลยนะได้สู้กับไอ้พวกเนี้ยได้ทั้งตังได้ทั้งเบอร์รี่ถือว่าสนองความต้องการปะเก็บเวลน้องฟอกต่อ ตรงนี้มีอะไรให้เก็บไหมมี งั้นเราก็ไปเก็บก่อนแล้วกัน เจอโปเกมอนอีกละ โอเคไปเลยน้องฟ็อกซ์ โชว์ศักยภาพให้มันรู้ Bubble Beam บับตายห่า โอเค อ้าวติดไปไม่ได้อีก โอเค โอเคต้องลงตรงนี้แล้วก็เจอโปเกมอนอีก อืมเอาเข้าไป น้องฟ็อก Bubble Beam ตา โอเค ขึ้นขึ้นขึ้นมามามาเก็บบอล โปเกมอนมันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย มา มาช็อต อุ๊ยมันใช้ Protect ครับผมเป็นการป้องกันไม่ให้โดนเป็นการป้องกันแบบ perfect อ้าว มันหลบท่ามาช็อตได้ไงวะ บ้า ไตห่า อุ๊ยโปเกมอนมันเยอะจริงๆนะเว้ยเฮ้ย รู้สึกเหมือนจะรำคาญ รู้สึกเหมือนจะรำคาญหนีแม่งเลย Run away นี่ เอช เอ็ม แปดสิบหก Grass Knot Grass Grass Knock เออ มา ก็เป็นท่าที่เราได้มานั่นเองอยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่านี่ไง Grass Knock ก็เป็นท่าโจมตีธาตุพืชนั่นเองนะครับผม ก็ ความสามารถของท่านี้ก็คือ ยิ่งฝ่ายตรงข้ามน้ำหนักเยอะเท่าไหร่ยิ่งโดน damage แรงเท่านั้นครับผมก็จะเอามาแทนท่า Vine Whip แล้วกัน ตึ้งตึ้งโอเค น่ารำคาญมาก น้องปุยฝ้ายเอ้ย ที่จริงก็ฆ่ามันได้นะแต่ไม่อยากฆ่าแค่นั้นแหละ โอเคจะเยอะไปไหนเนาะ จะเจอเยอะไปเนี่ยวะ มันเยอะไปนะเนี่ยบางที แล้วตรงนั้นจะขึ้นไปเอายังไงวะ โอเคอย่าเพิ่งขึ้นไปเอาเลยดีกว่าแม่ง เจอแต่ โปเกมอนป่า สุดแสนที่จะน่ารำคาญ โอเคขึ้นก่อนอุ้ยมึงจะเจอเหี้ยอะไรหนาวะเนี่ยเฮ้ย ฟอกรำคาญไหมลูกพ่อนี่ข้อรำคาญเลย โอ้โหน่ารำคาญมาก อย่าง ไอ้พวกป่าป่าทึบป่ามืดอย่างเงี้ยโคตรน่ารำคาญในเกมโปเกมอนเพราะมันมีโอกาสเจอโปเกมอนเยอะมากเยอะมากสัสๆเยอะมากสุดๆมาไอ้พวกแก๊งพลาสมายิ่งยิ่งแบบหัวเสียเพราะการเจอโปเกมอนป่าเยอะๆอยู่พวกมึงไม่ตายดีแน่บับเบิ้ลบีม ตาไวอีกละ บับเบิ้ลบีมเออ ตาย ฟ็อกบับเบิ้ลบีมมาลูก ตาย บับ ลำแสงฟองสบู่ ถ้าเป็นชื่อในภาษาไทยนั่นเองนะครับผม อุ๊ยน้องจระเข้ Intimidate ลดพลังโจมตีไปหนึ่งระดับแต่ทำอะไรได้ไหมไม่ได้ เพราะว่าน้องฟอกเราเป็นการโจมตีแบบ Special Attack นั่นเองนะครับผม เป็นการโจมตีพิเศษนี่ ได้หัวกะโหลกคืนมาแล้ว เอา เจ็ดนักปราชญ์นี่ว่ะเจ็ดนักปราชญ์เจ็ดนักปราชญ์แห่งแก๊งพลาสมา โอเค แล้วก็จะมาพาหนีนั่นเอง พาบอกว่าถอนกำลังได้แล้ว แล้วก็ ถ้าสำหรับมึงอะถ้าถ้าไม่อยากเจอดีก็อย่ามายุบยาบอะไรอย่างนี้อีกอารมณ์ประมาณนั้น สวัสดีอาร์ตี้อ้าวเจอพอดีเลยอารมณ์ประมาณนั้น โอเคอ้าว หัวหน้ายิมทั้งสองคนมาอยู่ตรงหน้ายังไงมึง มึงยังไงล่ะ รู้สึกเกรงกลัว บอกแล้วต้องรู้สึกเกรงกลัว โอเค ก็ได้เข็บก็ได้หัวกะโหลกคืนมานะ ก็ถือว่าสวยสดงดงาม ขอบคุณมากนะอาร์มที่เอากะโหลกมาให้อ่ะ Thank you very much นายนี่เป็นเทรนเนอร์ที่ดีจริงๆ เอานี่ไป Moonstone ก็เป็นหินพระจันทร์เป็นหินที่เอาไว้พัฒนาร่างโปเกมอนนั่นเองนะผม สำหรับบางตัวนะ โอเค ขอบคุณมากครับหัวหน้ายิม ที่เอา Moonstone มาให้ผม เฮ้ยตรงนี้มีของเว้ย อะไรอะ Miracle Seed Miracle Seed ใช่ป่ะ งั้นก็ไหนว่า Miracle Seed Miracle Seed นี่ไง Miracle Seed ก็จะเป็นของที่ให้โปเกมอนถือแล้วเนี่ย มันจะมอบ มันจะทำให้ท่า ท่าธาตุพืชแรงขึ้นนั่นเอง เอาให้น้องลิงไป โอเค ตรงนี้ก็จะมีเทรนเนอร์มากมายมาสู้กันมา เราก็จะออกเดินทางไปเมืองต่อไปเลยนั่นเอง โอเค ไปเลยน้องฟ็อก บับเบิ้ลบีมัน อุ้ย Quake Attack มาก่อนเว้ย ติดคีด้วยนะประเด็น แต่น้องฟ็อกนี่มันตีแรงจริง สมแล้วที่เป็นโปเกมอนของฉัน สมแล้วที่เป็นโปเกมอนของผมนะครับผม ตีแรงทุกตัวเก่งทุกตัว สุดยอดสามร้อยยี่สิบบาท นี่ด็อกเตอร์ผมรู้คุณอยากสู้มาสู้กัน ไม่อยากสู้กันเฮ้ยไอคนเดินไปเดินมาเรารู้นายอยากสู้มาสู้กันไม่สู้อีก มา ก็ต้องขอสู้กับเทรนเนอร์ข้างทางนี้ก่อนนะผมเพื่อเป็นการเก็บเวล ใช้วูแบท ไปน้องฟ็อก Bubble Beam ใส่มาลูก ไต่ฮ่า โอเคจะเวลยี่สิบหกแล้วเว้ย โอเค Bubble Beam ปับ โอเค Bubble Beam ไต่ฮ่า โอเค มา มาสู้กัน มูนาเว้ย มา อุ๊ย ท่าอะไรอะ อ๋อ มันเป็น ability ของมูนานะครับผม ก็คือ ability นั้นจะทำให้ไอ้นะสามารถรู้ว่าโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันมีท่าอะไรบ้าง ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามก็รู้แล้วว่าเรามีท่าตะโกนโวกเวก แต่ก็เท่านั้นแหละครับผม รู้ไปก็ทำอะไรไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าเราเน่ะเก่งเกินไปไง ไต่ห้า เวลยี่สิบหก โอเค ตัวต่อไปที่ผมจะเก็บเวลนั่นก็คือ จะทำให้ยี่สิบหกทุกตัวมันก็ได้นะ แต่ว่าผมอยากเก็บเวลอเล็กเว้ย ถามว่าทำไมต้องเก็บเวลอเล็กอีก เพราะว่า ถ้ามันเวลยี่สิบเจ็ดเมื่อไหร่ ผมจะได้สิ่งที่ผมต้องการนั่นเอง อเล็กซ์จะพัฒนาร่างเว้ย <laughs> นั่นก็คืออะ ฮะ เสียงอะไรอะ คุณได้ยินไหม นะเสียงอะไรวะ เสียงอะไรอะ เสียงมันอยู่ในน้ำ ช่างมันเถอะ โอเคมาสู้กันลุง ไม่สู้เว้ย โอเคออกจากป่านี้ไปเลยแล้วกันนี่ครับผม สะพานเว้ย มันคือ สะพานเชื่อมเมืองต่อไปนั่นเอง มันเป็นสะพานที่ยาวที่สุด ของ ของโปเกมอนภาคนี้เลยนะเว้ย นี่สะพานเชื่อมเมือง มาเรารู้เธออยากสู้มาสู้กัน แล้วคุณต้องดูเว้ยว่ามันยาวขนาดไหน ดูสิ โคตรยาวอ่ะ เป็นอะไรที่สวยงามอ่ะ ผมว่า ว้าวดูดิ โคตรอลังอ่ะ โอ้โห ดูเรือดิ เรานี่ตัวเล็กไปเลยอ่ะ โอเค หัวฟ้านายอยากสู้ไหม ไม่อยากสู้เว้ย ว้าวมีเปลี่ยนมุมมองด้วย เท่ปะล่ะ สุดยอดว่ะ สะพานนี้แม่งอลังจริงๆ อลังการงานสร้างมาก มา เรารู้เธออยากสู้มาสู้กัน ไม่อยากสู้อีก ลงสะพาน แล้วก็ไปเมืองต่อไป โอเค โอเค เข้าโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนเลยละกัน โอเค สวัสดีคุณว่าไงบ้าง อ๋อ โอเค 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 ไป ฮิวก่อน ตึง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  โอเค นี่ก็จะเป็นเมืองต่อเมืองที่เป็นเมืองที่เท่าไหร่แล้ววะที่เราผจญภัยมาน่าจะเมืองที่สามนะครับผมก็เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอิชูนั่นเองชื่อเมืองไม่รู้ครับ <laughs> นี่นี่ก็จะเป็นแผนที่เมืองเว้ยซึ่งไอเมืองเนี่ยมันจะมีท่าเรือถึงห้าท่าเรือเลยนะเว้ย ใช่ป่าวะเป็นท่าเรือหรือว่าเป็นทางข้ามสะพานวะ ไม่แน่ใจน่าจะเป็นท่าเรือนั่นแหละเออใช่ครับเป็นท่าเรือ ดูดิ แม่งใหญ่จริงอะ ว้า เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในเกมโปเกมอนก็ว่าได้นะผม เอ๊ผมไม่แน่ใจอะว่าเมืองนี้กับอีกเมืองหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดของประเทศภูมิภาคคาร์ลอสอะไรมันจะใหญ่กว่ากันอะ ก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็จะเป็นทางตรงไปนั่นเอง งอ อ้าวมีคนนันทิ้งขยะแถวนี้ด้วย เป็นเมืองที่สุดยอดจริงๆครับผมวิ สวัสดี ว่าไง อ๋อจะให้ท่าแฟชเรานั่นเองนะครับผม โอเคขอบคุณมากครับท่าน โอเคมาสู้กับไอ้พวก ข้างทางนี้ก่อนละกัน ว่าไงนายมาเต้นอะไรตรงนี้เหรอเพื่อน นายอยากสู้ไหมไม่ ไม่เสือก มันด่าเราว่าไม่เสือกนะครับผมเอ้า นายคุ้นๆนะนายเนี่ย โอเคอ้าวมาสู้กันมา นอ ใช้ลิงพืช เสร็จอเล็กสิคะ เสร็จอเล็กสิคะ Flame Charge ไปลูก โอเค วิใช้ท่าใบ วิ ผิดท่าครับผมกะจะ Quick Attack เสือกไป Thunder Wave โอเค Bite Quick Attack บับ ไต่ห้ามึง โอเค อันนี้น่าจะเป็นศูนย์กลางของเมืองใช่ป่ะ ตรงนี้แหละ โอเคไหนเนี่ยน่าจะเป็นศูนย์กลางของเมืองเลยนะครับผมไอ้น้ำพุเนี่ย เป็นเมืองที่ใหญ่จริงๆอันนั้นก็เป็นทางออกเมือง แม่ เมืองมันใหญ่จริงๆว่ะ ถือว่าผมชอบเมืองนี้นะมันเป็นอะไรที่อลังการเดีย เอากลับก่อนกลับก่อน รู้สึกเมาหลงทิศหลงทางหุยตรงนี้มีร้านขายไอศครีมด้วย เป็นอะไรที่เปิดหูเปิดตาสำหรับโลกโปเกมอนนี้มากเลย โอเคขอฮิวก่อนขอฮิวก่อน ขอฮิวก่อนขอฮิวก่อน ตึงตึงตึงดึง โอเค ก็เอาเป็นว่า Pokémon Black ใน part ที่ห้านี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนั่นเองสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ